เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง กับข้าวเฮ็ดง่ายๆก็เป็นผักพื้นบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นแจ่วสมุนไพร กินง่ายๆ อาหารที่มีประโยชน์ แต่ว่าหากินง่ายเนาะ อันนี้ก็ถั่วหาสี ถั่วหาสีก็สิต้มพอประมาณพี่น้อง ต้มใส่ใบเตย จะบ่ใส่เกลือบ่ใส่น้ำตาล กินเพื่อดูแลสุขภาพเนาะ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงก็ดูแลสุขภาพไปก่อนพี่น้อง ง่ายๆด้วยใบมะม่วงแก่ ก็เอามาตัด ตัดอันนี้ออกให้มันเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะ สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้แม่บักปังจะไปเฮ็ดแจ่วสมุนไพรลวกผัก กินถั่วหาสีเพื่อดูแลสุขภาพจ้ะพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันจ้า ก็จะเอาผักมาลวกพี่น้อง ผักก็งามงาม ผักตามบ้านนอก เขาเจ้าก็ปลูก กินเองปลอดสารเนาะ ผักตัวเองก็ปลูก แต่ว่าบ่เพียงพอก็ต้องไปซื้อผักเพื่อนบ้าน มากินตืม แต่ว่าผักเพิ่นก็ปลูกก็ปลอดสารเนี่ยจ้ะเนาะ บ้านตามบ้านนอกเขาเจ้าก็ใส่แต่ขี้งัวขี้ไก่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ต้องเลือกกินผักปลอดสารเคมี เพื่อดูแลสุขภาพนะจ๊ะพี่น้อง ลวกส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าลวกสุกคักแล้วก็วิตามินมันจะออกนำน้ำเนาะ มันจะบ่มีประโยชน์ คั่วพริกแห้งก็เอาเกลือใส่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็เอาพริกแห้งใส่ คือเอาเกลือใส่ก่อนนี่ เกลือมันจะอยู่ทางใต้แม่นบ่จ้ะ ถ้าเอาเกลือใส่มันก็จะค่อยสุกไปมันจะมีกลิ่นหอม ถ้าบ่เอาเกลือใส่นี่มันก็จะไหม้ก่อน มันก็จะบ่หอม ข้างในมันก็จะเป็น เป็นบ่สุกเนาะ สิเป็นแบบข้างในมันคือพริกบ่ได้คั่วจั่งซี้เนาะ ถ้าเฮ็ดจั่งซี้มันจะ ถ้าเฮ็ดเอาเกลือใส่จั่งซี้มันก็จะ ข้างในมันก็จะสุกพร้อมๆกันพี่น้อง แล้วก็จะบ่ขิว จะบ่มีกลิ่นขิวเวลาคั่ว จะบ่ จะบ่จาม ถ้าเอาเกลือใส่เด้อพี่น้อง อันนี้โดยส่วนตัว เคยเฮ็ดมาเนาะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็สิมาตำแจ่วสมุนไพรเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือพริกไทยดำพี่น้อง ตำพริกไทยดำก่อน ก็สิมาตำให้มันละเอียด ละเอียดแล้วก็จะเอาขิงลง แล้วก็เอากระเทียมลง มาตำใส่กันจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ตำให้มันละเอียด วันนี้ก็เอาพริก พริกขั่วใส่ ตำใส่นำกัน พริกก็ต้องขั่วใหม่ๆมันจั่งจะมีกลิ่นหอมเนาะจ้ะ ตำใส่นำกัน วันนี้ก็ตำให้มันละเอียด ตำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน มันจั่งกินง่ายเนาะ ต้นหอม ต้นหอมก็ต้องเอาไปจี่ก่อนพี่น้อง ไปเผาไปจี่ก่อนเนาะ แล้วก็เอาใบหอมป้อมลง ตำใส่นำกัน เฮ็ดแค่นี้พี่น้อง ง่ายๆ แจ่วสมุนไพร ปกติก็สิใส่แต่เกลือกับผงชูรส เป็นแจ่วสมุนไพรแบบลาวๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะบ่ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง เพื่อดูแลสุขภาพสามีไปนำเนาะ สามีแฮ่งเป็นโรคหัวใจ ก็สิใส่แต่น้ำปลา น้ำปลาก็จะเลือกน้ำปลา มีเกลือหน่อยคือเก่าจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็สิมาจัดจานให้สวยงามพี่น้อง อันนี้ก็ใบมะม่วงแก่ จัดจานให้สวยงามกะ จะเฮ็ดให้น่ากินเนาะ สังเกตร้านใหญ่ๆเพิ่นก็สิมักจัดจานแบบให้สวยงาม เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง หากินง่าย อันนี้ก็เป็นสมุนไพร แต่ว่ามันก็ราคาบ่แพงเนาะ อันนี้ก็หากินง่าย กินเป็นผักพื้นบ้าน กินง่ายๆ นี่ก็ถั่วหาสี ต้มบ่ใส่น้ำตาล ใส่แต่ใบเตย กินเพื่อดูแลสุขภาพเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงก็ต้องดูแลสุขภาพให้ก่อนเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง หากินง่ายๆ อาหารมีประโยชน์ ราคาก็บ่แพงเนาะ กินเพื่อดูแลสุขภาพพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บักปังเด้อ แม่บักปังจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ